ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 17 เดือน 5 พฤษภาคม 2564 คือวันตรงกลางนะครับ สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลัง ได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบก็คือ 7 วันนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม 100% อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะแล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง2ช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือน100 บาท ผมก็ได้70 บาท YouTube แบ่งให้ 70% ช่องที่2 Uranian Line รายเดือนเดือนละ80 บาท ผมก็ได้50 บาท YouTube ก็แบ่งให้ 70% ทั้ง2ช่อง150 บาท เงินที่ผมได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่150 บาทโทษที100ได้70 บาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่ง80 บาทได้50ผมได้130ถูกไหม ไม่ใช่ดิได้120โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้70 บาทกับ50 บาทเนี่ย ก็คือ120 บาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลงมันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คราวนี้ สมการนี้ก็คือ ดาวพุธสู่รังสีกับดาวทิพย์วคนุชเท่ากับจุดเจ้าชะตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า ความสามารถทางด้านความคิดอันสูงยิ่ง มีความคิดว่องไว คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็แอดไลน์มาหาผมผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า414 บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ยว่าคุณควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30 วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด นะครับแล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน3 วัน 5 วันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube 10,000 วิวจะได้เงิน1เหรียญดอลลาร์ก็คือ30 บาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนเนี่ย คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดู100วิว300วิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ75 สตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อ5 บาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่าย ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่อยากรับรู้ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย อันนี้คือด้านดี 70% เรื่องของงาน ความคิดอันมั่นคง หนักหน่วง พลังความคิด ความคิดอันทรงพลัง ความเร็วสูงมาก คราวนี้ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับดูที่เมาส์ผมนะครับ อยู่ที่6องศาราศีกันย์19ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น90 80ลดหลั่นกันไปนะครับ คือ เอางี้ผมจะต่อยอดให้คุณไปดูดวงคุณเองได้แหละ คุณก็ไปดูเนี่ยในราศีคุณน่ะ เช่นถ้ามีดาวพฤหัสดาวศุกร์ นะดาวพุธดาวพลูโต ช่วงนั้นคุณอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของ ความสำเร็จชิลๆเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์โรยด้วยกลีบกุหลาบ เดินบนพรมแดงแบบนี้ เพราะดาวเนี่ยคุณ เหมือนแบบทิศทาง เหมือนแบบ โครงสร้างของดาวเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ในราศีของคุณมีดาวเสาร์ดาวอังคาร ดาวเนปจูนยูเรนัส ก็มีโอกาสที่คุณจะพบกับเรื่อง สิ่งที่ยากลำบาก เหนื่อยยาก แบบปวดหัว แบบนี้ก็ได้ ทำไมต้องมาอธิบายแบบนี้ ก็เพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้าย คำตอบสุดท้ายในชีวิตของเรา และดาวกำเนิดวงในสีฟ้ามาได้ไง มันก็มาจาก ดาววงนอกการโคจรจริงนะวันที่แม่เราคลอดเราออกมา แม่เราคลอดเราออกมา ดาวดวงไหนอยู่ในราศีไหนค่าองศาลิปดาไหน ณวันนั้นที่แม่เราคลอดณวันนั้นที่ดาวโคจร วันนั้นนาทีนั้นที่แม่เราคลอดไอ้ดาวที่มันโคจรจริงนะ กาแล็กซี่นะ วันนั้นมันก็จะกลายมาเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้าเนี่ย ไปตลอดชาติตลอดชีวิต และดาวมันก็จะไม่เปลี่ยน บางคนแบบ เมื่อไหร่จะรวยคำถามนี้ คุณก็ต้องมาดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวพฤหัสดวงเดียวมันมีดาวดวงอื่นมี โครงสร้างอื่นมาประกอบช่วยได้ บางคนแบบ อยากจะมีความรักที่ดีเรื่องงานเรื่องเงินโอ้โห มีเงินเยอะอยู่แล้ว ธุรกิจดี แต่ทำไมมันเจอความรักที่มันแบบกำลอหลอกลวง น้ำตาเช็ดหัวเข่าทุกครั้งเลยที่คบกับคนที่คิดว่าเรา รักเขาเขารักเราสุดท้ายก็โดนหลอก เสียเวลา ทุกวันนี้ก็แก่ลงแก่ลงไปเรื่อยๆเสียเวลามากๆอยากมีความรักที่ดี คุณก็มาดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวศุกร์ดาวดวงเดียวมันจะมีโครงสร้างอื่นมาประกอบได้ด้วย หรือมันไปพ่วงกับดาวดวงไหนเอ้ยทำไมความรักฉันมาเจอแย่ๆอย่างเงี้ย เพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของเราไง ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของโชคดีเรื่องงานความสำเร็จ สิ่งที่จะ ต่างๆที่โชคดีๆที่จะเข้ามาหาเรานะครับ ทีนี้จุดที่มาสู่รังสีเนี่ย ที่6องศานะครับราศี กันย์19ลิบดานะครับ แล้วดาวกำเนิดมาได้ไง ก็อย่างที่ผมบอกมันก็มาจากวันที่แม่เราคลอดเราออกมา ดาวที่มันโคจรในกาแล็กซี่มันอยู่ค่าองศาไหน ลิบดาไหนอยู่ในราศีไหนมันก็จะกลายเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้า งงไหมที่ผมอธิบายละเอียดแล้วช้าๆเลยนะ ฉะนั้นดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตคุณ บางคนเพิ่งมาฟังอาจจะฟังไม่รู้เรื่องคุณฟังแล้วหลายรอบคุณจะเข้าใจ บางคนเพิ่งมาฟังไอ้ดวง Uranian คืออะไรอะไรมันงงอะไรมันคืออะไร ดวง Uranian มันก็คือ วิชาต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนีโดยอัลเฟรดมิเตอร์คนใส่แว่นคนนี้ เขาเขียนคำทำนายว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ย จะแพ้สงครามในวารสารแมกกาซีนยุโรปเขียนล่วงหน้าไว้ 2-3 ปี เขียนล่วงหน้าไว้ว่าจะแพ้ช่วง เดือนเมษาปี 1945 แล้วก็เป็นไปตามนั้น โลกก็เลยยกย่องว่าดวง Uranian เป็นศาสตร์วิชาที่มีความแม่นยำที่สุดในโลก แล้วทำไมอัลเฟรดฮิตเลอร์เนี่ยเขาถึงเขียนคำพยากรณ์ว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์จะแพ้สงคราม ก็เพราะว่าเขาดูในดาวกำเนิดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ไง ว่าไม่ชนะ รบให้ตายยังไงก็ไม่ชนะ นี่ไงดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของเรา นี่ผมก็เลย ไหนๆคุณดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้ผมก็เลยบอกให้คุณไปต่อยอดดู ดวงของคุณเองได้ประหยัดตังค์ไง ใช่ไหม คุณประหยัดตังค์คุณดูคลิปผมคุณประหยัดตังค์ไม่ต้องมาดูกับผมก็ได้ ประหยัดตังค์ไป 2,222 บาทแบบนี้ยกตัวอย่างเนี่ย คุณก็ ไปหาข้อมูลแล้วคุณก็ไปดูว่าไอ้ราศีของฉันเนี่ยมันมีดวงดาวอยู่นี่นะค่าองศาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยลิบดาเท่าไหร่ และที่ผมบอกค่าองศาเนี่ย มันตรงของคุณมากน้อยขนาดไหนมันเบี่ยงไป เยอะไหมถ้ามันเยอะมันก็เกิดเหตุการณ์แบบเหลือ 50% 40 ยกตัวอย่าง ถ้ามันอยู่ใกล้มันอาจจะถ้าเป๊ะเลยก็ 100% ถ้าไม่เป๊ะก็เหลือ 90 80 ลดหลั่นกันไป งงไหม นี่อธิบายแบบละเอียดลึกๆเลย ทีนี้สรุปแล้วจริงๆเนี่ย วันนี้จริงๆมันเป็นโครงสร้างที่ดีนะ ศูนย์รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวทิพย์วาคนุษกับดาวพุธ center ตรงกลางเราเรียกว่าศูนย์รังสีคือตรงกลางนะครับ ทีนี้ได้รับอิทธิพลของตัวนี้ครับราศีมิถุนก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะได้รับการติดต่อ หรือเอกสารที่เรารอคอย หรือข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทางนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันทร์กำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม 180 องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยา ที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ และ ถ้าลงในรายละเอียด ดาวทิพย์วาคนุส วาคนุสนี่คือความหมายแปลว่าพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ แล้วก็ค่าองศาอยู่ที่ 7 องศาราศีสิงห์ 45 ลิบดาเนี่ย เขาได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะ ได้รับของที่เราถูกใจบางอย่าง